บทนำ นางไม่ได้อยากเป็นนางร้าย แต่ก็ไม่ได้อยากเป็นนางเอก แต่นางก็ไม่มีสิทธิ์เลือก เมื่อจู่ๆนางต้องมาอยู่ในร่างของนางร้าย ในนิยายที่เพื่อนตนเองเป็นคนแต่งอย่างไร้สาเหตุ นางคงรับได้ หากชะตากรรมของนางร้ายที่เพื่อนวางไว้ ไม่ใช่ตายอย่างน่าอนาถอย่างแน่นอน เมื่อรู้แบบนั้น นางที่กลายเป็นผู้เผชิญชะตากรรม จึงไม่อาจนิ่งดูดาย และทำทุกวิถีทางเพื่อดิ้นรนหลบหนีชะตากรรมนั้น แต่มันดูเหมือนจะไม่เป็นผลแม้แต่น้อย นางจึงทำได้เพียงหาทางพึ่งพา ขอใหญ่ที่ใหญ่พอๆกับฮ่องเต้ และคุ้มกะลาหัวนางได้ แม้ต้องแลกด้วยความหน้าหนาหน้าด้านและไร้ยางอาย หรืออาจจะถูกบี้ไปเป็นแมลงภายใต้อุ้งมือพยัคฆ์ก็ตาม บทที่หนึ่ง ณ ตอนนี้นางกำลังนั่งมองตนเองในกระจก ทั้งแววตาริมฝีปาก รูปหน้าชัดว่าสวยมาก ยิ่งมองรวมไปถึงเรือนร่างขาวผ่อง หน้าอกอวบอิ่ม รำคอละหง ดูแล้วอรชรอ่อนแอน แต่กลับเย้ายวนชวนให้กิเลสแตก แล้วบอกได้คำเดียวว่า สวยโคตร นางถอนหายใจรอบที่ร้อยของวันได้ นี่มันบ้าอะไร ไม่บ้าธรรมดา อยู่ดีๆ นางก็ตายอย่างไร้สาเหตุ ซึ่งนางสันนิษฐานว่าตนเองจะเป็นโรคร้ายอะไรสักอย่าง แค่ไม่รู้ตัว พอมีอาการก็เฉียบพลันทันที แต่ไปไหนไม่ไป ดันมาอยู่ที่โรคนี้ มันคงดูธรรมดามาก ถ้ามันเหมือนกับในนิยาย และจบลงอย่างสวยงาม แต่ปัญหาก็คือ นางเลือกไม่ได้ว่าจะเป็นใคร แล้วจะอยู่ในนิยายเรื่องไหน และที่บอกว่าบ้ามากก็เพราะ นางดันไม่ไปอยู่ในร่างของนางเอก แต่ดันเป็นนางร้ายที่อย่างไรก็ตายอนาถ และยังเป็นนิยายที่แต่งไม่จบอีก ในเมื่อคนเขียนได้เป็นเพื่อนของตนเอง แต่ที่สวยยิ่งกว่าก็คือ เพื่อนผู้นี้ไม่ใช่นักเขียนอาชีพ เจ้าตัวแค่เขียนเล่นๆ แบบว่าลองเขียนด้วยความที่อ่านมาเยอะ เลยอยากจะลองบ้าง ซึ่งนั่นมันก็ปกติของคนชอบอ่านนิยาย แต่นางที่อยู่ด้วยกันกับเพื่อนเพราะยังไม่มีแฟนทั้งคู่ กลับได้ฟังจุดจบอันน่าอนาถของตนเองมาหลายแนว อันหนึ่งเกมจับหนุ่มที่มีให้เลือกเส้นทางตายอย่างไรอย่างนั้น แต่ถึงแบบนั้นเพื่อนของนางยังแต่งไปไม่ถึงตรงนั้น แถมยังหยุดเขียนไปอีก ตอนนี้นางเลยไม่รู้จะเอาอย่างไรดีแล้ว แค่นี้นางก็มึนตึ๊บจะแย่ แต่นั่นก็ยังไม่พอ ในเมื่อเพื่อนเป็นพวกแนวหวานแหววสโนไวท์จ๋า นางจึงยิ่งเครียดหนัก เพราะมันไม่ใช่สไตล์ตนนัก เนื้อเรื่องย่อๆ เท่าที่นางจำได้ก็คือ นางเอกและพระเอก พบกันตอนที่พระเอกสุดหล่อเลิศไปทำภารกิจปราบโจรตามรับสั่งฮ่องเต้ และได้พบกับนางเอก ซึ่งเป็นชาวบ้านที่งดงามมาก แต่นางก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่าพบกันอย่างไร แต่ที่แน่ๆ มันเป็นรักแรกพบ เหมือนกับที่สโนไวท์พบรักกับเจ้าชายขณะหลับ แล้วตื่นมาสบตากัน แล้วจบลงด้วยการแต่งงานเลย พระเอกถูกชะตานางเอกมาก และด้วยเป็นคนที่สวยจนมีแต่คนเหลียวหลัง ตนเองที่อยู่ในวัยสาว จึงแทบจะถูกผู้ชายทั้งหมู่บ้าน หมายตา และยังไปเข้าตาลูกชายคนใหญ่คนโต ระดับนายอำเภอเข้าไปอีก ทำให้พ่อแม่ที่เป็นชาวบ้านธรรมดา ไม่รู้จะช่วยอย่างไร ดีที่พระเอกให้ความช่วยเหลือ นางจึงตามพระเอกออกมาจากที่นั่น ด้วยความที่ฐานะต่างกัน องค์ชายรองที่เป็นพระเอก เกรงว่าจะเกิดปัญหาหากพากลับไปที่วัง จึงนำตัวนางเอกไปซุกซ่อนเอาไว้ ที่ตำหนักฤดูร้อนนอกวัง แล้วหาเส้นทางสร้างผลงาน เพื่อทูลขอเสด็จพ่อ ให้รับสตรีดวงใจเข้าวังอย่างถูกต้อง แต่เรื่องราวมันไม่ง่ายเมื่อมีแม่มดใจร้ายแบบนาง โดยฐานะบุตรสาวเสนาบดีฝ่ายซ้าย ย่อมต้องแต่งงานกับคนดีๆ และคนที่ดีที่ว่าก็ดันเป็นพระเอกของเรื่องไปอีก แน่นอนว่าความใส่ซื่อของเด็กสาวยังต้องคล้อยตามผู้ใหญ่ หญิงสาวผู้นี้ ในเรื่องคิดอ่านว่าตนเอง คือผู้ที่จะเป็นภรรยาของพระเอกเท่านั้น แต่ฝันก็สลายทันที เมื่อให้คนไปสืบว่าพระเอกมีธุระอะไรข้างนอกบ่อยนัก จึงได้รู้ว่าพระเอกซุกผู้หญิงเอาไว้ข้างนอก ด้วยฐานะและด้วยความเอาแต่ใจแบบฉบับคุณหนูกับความเสียหน้าที่องค์ชายรองดันไปคว้าผู้หญิงสามัญชนมาเป็นภรรยา แถมยังข้ามหน้าข้ามตา ข้ามหัวนางอย่างแรง นางในเรื่องจึงเกิดโทสะและริษยา มหกรรมกลั่นแกล้งจึงเกิดขึ้น ทั้งส่งคนไปว่ากล่าวก็แล้ว ตบตีก็แล้ว แต่ด้วยความน่าสงสารอันเหลือล้นของนางเอก พระเอกจึงยิ่งตอบโต้นางร้ายด้วยความเกลียดชังอย่างรุนแรง สุดท้ายนางจึงวางแผน โดยวางยากำหนัดให้นางเอกอับอาย เสื่อมเสียชื่อเสียง และให้พระเอกเข้าใจผิดว่า เป็นเพราะนางเอกที่คิดจะยั่วยวนตน แน่นอนว่าพอนางเอก รู้ตัวว่าโดนวางยา นางก็วิ่งไปหาพระเอก ทางที่นางก็สงสัยไม่ได้จริงๆ ว่าทำไมไม่ตามสาวใช้ แต่พอถามเพื่อนกลับได้รับคำตอบง่ายๆว่าก็อยากให้ได้กัน และก็เป็นไปอย่างที่เพื่อนนางปรารถนา ความเป็นจริงที่นางเอกยั่วยวนพระเอกถูกมองข้ามไป กลายเป็นความน่าสงสารที่ถูกพรากความบริสุทธิ์ไป พอฤทธิ์ยาที่มีคนจงใจกลั่นแกล้ง นางเอกร้องไห้ตาบวมช้ำ ทั้งที่ตื่นขึ้นมาในสภาพเปลือยเปล่าในอ้อมกอดของพระเอก ซึ่งเป็นผู้ชายที่ตนเองอยากได้เป็นสามี ในตอนนั้นนางอ่านเรื่องของเพื่อนแล้ว ก็อดกรอกตามไม่ได้จริงๆ แถมยังบอกไปว่ายังจะเอาผิดอะไรกับนางร้ายอีก ก็ได้กันแล้วสมใจดี แต่เพื่อนผู้นี้กลับแจกแจง อย่างมีเหตุผลว่าผิดก็คือผิด ผิดทั้งศีลธรรมและความถูกต้อง รวมไปถึงน้ำหนักในใจของพระเอก จึงได้แต่จนคำพูด เพราะมันคือชะตากรรมของนางร้าย แม้ว่าทางพระเอกและนางเอกจะเปรมปรีกับฉากบนเตียงแบบติดเรทรุนแรง และเรื่องที่นางร้ายวางยาก็ไม่เปลี่ยนไป สุดท้ายแล้วพระเอกจึงประกาศว่าจะหาทางถอนหมั้นนางร้าย แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เพราะตนเองก็ซุกผู้หญิงเอาไว้ ไม่ให้พ่อรู้เหมือนกัน แน่นอนว่านางร้ายไม่ยอมจบ เพราะแทนที่พระเอกจะโกรธสักนิด กลับยิ่งโอ๋นางเอกเข้าไปอีก ซ้ำยังนอนร่วมห้องด้วยกัน ราวกับเข้าพิธีแต่งงานแล้ว นางร้ายจึงตั้งใจไปกราบทูลฮ่องเต้ แน่นอนว่านางทำสำเร็จ ด้วยความร่วมมือของอาสาวที่เป็นพระสนมยศสูง และพ่อที่เป็นเสนาบดี ฮ่องเต้กริ้วมาก และคิดจะจับสตรีสามัญชน ที่ล่อลวงลูกชายมาโบยสั่งสอนสักครั้ง และกำจัดยศในฐานะภรรยาของพระเอก ให้เป็นแค่อนุไปตลอด แต่คดีก็พลิกอีกรอบ เมื่อทันทีที่นางเอกย่างกรายเข้าวัง บรรดาขุนนางเห็น แม่ทัพแห่งแผ่นดินกลับถลันเข้าไปหานาง ต่อหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้ทันที ด้วยใบหน้าที่เหมือนราวกับถอดพิมพ์ รวมถึงหยกประจำตระกูล หนึ่งในสองเสี้ยวที่มีติดตัวนางเอก ท่านแม่ทัพก็รู้ทันทีว่านางเป็นบุตรสาวของฮูหยินใหญ่ที่จากไปแล้ว สุดท้ายก็ต้องไปสืบสาวไปถึงภูมิหลังของครอบครัวแม่ทัพ โดยสืบได้ว่าฮูหยินรองเป็นผู้จัดการนำเด็กออกไป แล้วแจ้งกับฮูหยินใหญ่ว่าเด็กตายในวันที่คลอด โดยที่ไม่รู้ว่าหมอหญิงที่ทำคลอด เกิดสงสารเด็ก และนำเด็กไปวางทิ้งเอาไว้โดยไม่ได้ฆ่า และด้วยความที่ฮูหยินรองไม่ได้ตรวจดูให้ดี จึงไม่รู้ว่ามีหยกติดตัวเด็กอยู่ ซ้ำยังเป็นช่วงที่แม่ทัพไม่อยู่บ้าน ฮูหยินใหญ่จึงตรอมใจ และนั่นยิ่งทำให้ไม่อาจลุกจากเตียงได้ เมื่อฮูหยินรองแจ้งเช่นนั้น พร้อมกับบอกกล่าวว่านำศพใส่ลงไปแล้ว แม่ทัพกลับมาก็ได้รู้ข่าวว่าลูกตนเองตายตอนคลอด ส่วนฮูหยินใหญ่ก็ตรอมใจจนร่างกายพ่ายผอม อาการทรุดหนักเต็มที่ จนสุดท้ายแล้วก็สิ้นใจจากไป เมื่อพระเอกเห็นเป็นแบบนั้น จึงร้องขอฮ่องเต้ตามตรง และขอขมาแม่ทัพ เรื่องที่ตนทำผิดขนบธรรมเนียม แล้วขอให้ยกบุตรสาวให้ ท่ามกลางประจักษ์พยานมากมาย ที่ได้เห็นว่าองค์ชายรองรักนางเอกขนาดไหน สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ได้ครองรักกัน นี่เป็นเรื่องคร่าวๆ จากที่นางอ่าน ซึ่งเพื่อนผู้นี้ได้วางโครงเรื่องเอาไว้ ส่วนนางร้ายจะตายอย่างไร คนเขียนตัวดีดันเลือกไม่ได้สักที ตัวนางในตอนนี้อายุสิบหก ซึ่งอีกไม่กี่ปีหลังจากนี้ นางจะได้เปิดตัวในงานเลี้ยงในวัง และจะได้มั่นหมายกับองค์ชายรอง ด้วยความสามารถที่ล้นเหลือของนาง ทำให้สะดุดตาฮ่องเต้ และฮองเฮามากกว่าใคร จริงๆแล้วตัวนางในเรื่อง เก่งกาจชนิดหาตัวจับยาก และฐานอำนาจยังสูงมาก เพราะความที่ถูกอบรมมาตั้งแต่เด็ก และความเข้มงวดของท่านอา ที่ส่งคนมาจากในวัง มาคอยสอนนางตลอด แต่นางที่เข้ามาอยู่ในร่างนี้อย่างไร้สาเหตุ ไม่อยากจะไปต้องตาใครสักนิด ตัวนางในตอนนี้ อึดอัดคับข้องในอก จนอยากจะกรีดร้องระบายสักหน แต่กลับทำได้เพียงทอดถอนใจ ไม่อย่างนั้นเกรงว่าคนอื่นๆในบ้าน จะหาว่านางถูกภูตผีสิงไปแล้ว อีกเรื่องที่ทำให้ลำบากใจคือความเหนือธรรมชาติของที่นี่ นางจำได้แม่นยำว่าในเรื่องเพื่อนไม่ได้เขียนให้แฟนตาซีประหนึ่งดินแดนเซียนแบบนี้ นางเลยค่อนข้างงุนงงเมื่อเห็นว่าสาวใช้ของนางใช้ปราณสีเหลืองของตนเอง ซึ่งเป็นขั้นต่ำส่องสว่างต่างเทียน ยามที่ออกจากห้องนางเมื่อคืน ปราณนั้นแบ่งลำดับตามความแข็งแกร่งตามสี ไล่จากขาวเหลืองเขียว ส้มแดงม่วง น้ำเงินฟ้า เงินทองและดำ ซึ่งขั้นสีทองและสีดำมีลักษณะพิเศษคือ ผู้ที่ครอบครองปราณทั้งสองขั้นนี้ ดวงตาจะแปรเปลี่ยนเป็นสีทองไปตลอดชีวิต แน่นอนว่าตัวนางก็สามารถใช้ปราณได้ แต่ตอนนี้มันยังอ่อนแรงว่าหนึ่งเทียนต้องลม เพราะนางยังจับจุดไม่ค่อยได้ก็ตาม แต่นางก็มีปราณขั้นแดงแล้ว ซึ่งถือว่าสูงพอสมควรสำหรับสตรีในวัยเดียวกัน ปราณนับเป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นแม้แต่สตรีขั้นสูงที่ไม่ต้องการการต่อสู้ ก็ต้องฝึกปราณให้มีระดับสีม่วงเป็นอย่างน้อย เพราะปราณที่แข็งแกร่งส่งผลกับลูกที่จะให้กำเนิดโดยตรง นั่นหมายถึงอนาคตของตระกูลฝ่ายชายเลยทีเดียว ยิ่งปราณสูงก็ยิ่งดี ยิ่งมีผู้ชายอยากแต่งงานด้วยมาก ไม่เว้นแม้แต่ลูกอนุก็ตาม แต่การฝึกฝนก็มีขั้นมีตอน และอาศัยทรัพยากรสมุนไพรชั้นดีควบคู่ เพราะแบบนั้นจึงไม่พบเห็นสามัญชนใช้ปราณที่แข็งแกร่งได้มากนัก นอกจากเรื่องปราณแล้ว จากความทรงจำนางยังรู้อีกด้วยว่าที่นี่สัตว์ต่างๆล้วนมีปราณเป็นเรื่องปกติ แม้แต่กระต่ายตัวน้อยก็ไม่เว้น และนั่นรวมถึงเรื่องภูตผีหรือว่าเทพเซียนด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้เหนือธรรมชาติทำให้เชื่อไปแล้วหลายส่วนว่าตนเองต้องถูกนำมาด้วยสิ่งลึกลับอะไรบางอย่าง และถึงนางคิดว่าตนเองอาจเป็นโรคร้ายแรงแบบหลบใน แต่พอมาในร่างนี้เจ้าตัวก็เหมือนหลับแล้วหายไปเฉยๆ และมีนางมาอยู่แทน ทั้งที่ไม่ได้มีอาการป่วยหรือประสบอุบัติเหตุมาก่อนเลย จึงทำให้คนในบ้านไม่สงสัยแม้แต่น้อย แต่นั้นก็ทำให้นางหาข้อมูลและสอบถามเรื่องราวต่างๆได้อย่างยากเช่นกัน หากไม่ติดว่าความทรงจำและความสามารถส่วนใหญ่ของเจ้าอี้เหลียนยังอยู่ นางคงแย่แน่นอน แต่แน่นอนเมื่อความคิดเปลี่ยน จิตวิญญาณก็เปลี่ยน การแสดงออกและความชอบย่อมเปลี่ยน ตอนนี้นางรู้อย่างหนึ่งก็คือ ตัวนางไม่มีความคิดที่อยากมั่นกับองค์ชายรอง หรือว่าองค์ชายคนไหนแม้แต่น้อย นางจึงตัดสินใจไม่สนใจสัตว์ต่างๆ แห่งกุลสตรีเท่าเมื่อก่อน แน่นอนว่าท่านแม่ถามไถ่เกมตำหนิ แต่นางก็ไม่นำพาและแบ่งเวลามาทำสิ่งที่อยากทำแทน ด้วยความที่นางยังเป็นลูกคนเดียว จึงง่ายต่อการต่อรอง แต่ก็ใช่ว่าสกุลเจ้าของนางจะไร้ผู้สืบสกุล ในเมื่อท่านแม่ของนางกำลังตั้งครรภ์และคาดว่าผู้ที่ออกมาต้องเป็นเด็กชาย นางจึงเอาเวลาไปอ่านตำรา หรือวาดภาพสบายๆ อย่างที่นางสนใจ เอกเขนกกินขนมทุกวัน พร้อมๆกับคิดไปด้วยว่าจะทำอย่างไรให้หลบเลี่ยงชะตากรรมที่ต้องมันหมายกับพระเอกดี ฟานอันเติมชาให้นะเจ้าคะ อืม นางส่งเสียงตอบ เอียงหน้ามองฟางอัน ซึ่งเป็นสาวใช้ประจำตัวนาง หรือก็คืออี้เหลียนคนเก่า ฟานอันเป็นคนใช้ได้ และดูเหมือนว่าจะถูกเลือกสรรมาเป็นอย่างดี แม่ของฟานอันไม่ได้เป็นคนสนิทของท่านแม่ แต่เป็นคนครัว พ่อของฟานอันเป็นพ่อบ้าน ซึ่งเป็นคนสนิทของท่านพ่อ และมีพี่ชายสองคน ทั้งสองคนสามารถสอบเข้ารับราชการได้ พี่ชายคนโตทำงานภายใต้การดูแลของท่านพ่อ แต่อีกคนอยู่กรมปกครอง ทำงานหน่วยข่าว ซึ่งน่าจะคอยหาข่าวอื่นๆให้ท่านพ่อด้วย คุณหนู ฟานอันว่าคุณหนูน่าจะนำภาพวาดไปถวายพระสนมนะเพคะ ฝีมือข้าไม่ได้เก่งกาจปานนั้น นางบอกกล่าวพลางพลิกหน้าตำรา นี่นางลองนำมาศึกษาดู ตำราที่นางเลือกอ่านคร่าวๆ เป็นตำราเกี่ยวกับแฟนเฟื่องฟู อุดมสมบูรณ์ และตำราเกี่ยวกับพลังลึกลับอย่างปราณ แต่ที่สาวใช้ของนางกล่าวเช่นนี้ ก็เพราะตัวนางก่อนหน้านี้มีความชอบ เรื่องการวาดภาพเป็นอย่างมาก พอมาที่นี่ความสามารถของนางกับอี้เหลียน ที่มีพื้นฐานที่ดีรวมกัน กลายเป็นภาพวาดงดงามที่สาวใช้เอ่ยปากถึง แต่อย่างไรนางก็ไม่กล้าลำพองตนแม้แต่น้อย เพราะที่ดินแดนนี้ภาพวาดดีๆ มักจะมีราคาแพงจนน่าตื่นตะลึง แต่นางก็ไม่ได้เก่งกาจถึงขนาดแยกได้ว่าอันไหนลึกซึ้งกินใจ เลยไม่กล้าหลงตนเอง เพราะกลัวจะขายหน้า แต่ฟานอ่านว่างดงามมากเจ้าค่ะ เจ้าว่าเช่นนั้น คนอื่นอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นางบอกเสียงเรียบ แล้วพลิกตัวหยิบขนมเข้าปาก โดยท่าทีไม่สนใจ ที่จริงนางไม่อยากพูดถึงการเข้าวัง ไปพบพระสนมนัก นั่นเป็นเรื่องปกติที่อี้เหลียนจะทำ แต่ไม่ใช่กับนาง ความรู้สึกกดดันและหวาดหวั่นลึกๆ ทำให้นางสงบใจลำบาก จนอยากหาเหตุแกล้งป่วยเลยทีเดียว แต่นางรู้ดีว่าหลังวันเกิดนาง นางก็ต้องเข้าร่วมอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง จึงถือว่าการเข้าเฝ้าพระสนม เป็นการทดสอบความกล้า ท้าทายความกลัวของตนเอง บรรยากาศยามเช้า ในฤดูตงจี้ทำให้เจ้าของร่างบาง ในชุดสีขาวบริสุทธิ์ ยิ่งดึงดูดสายตา แต่ถึงแบบนั้นเจ้าตัวกลับไม่สนใจนัก และยังมีแววตาคล้ายง่วงงุนอยู่หลายส่วน โดยความที่ต้องเข้าวัง การแต่งกายรวมถึงทรงผมและเครื่องประดับ เป็นสิ่งที่ต้องถูกจัดแต่งอย่างดี ท่านแม่ของนางรวมถึงแม่รอง พร้อมใจกันช่วยเหลือ จนเกินพอดีในความคิดของนาง แต่ก็ต้องยอมรับว่านางในตอนนี้ งดงามประหนึ่งเทพเซียน อย่างไม่หลงตนเองแม้แต่นิดเดียว ยิ่งนางเดินเคียงข้างท่านพ่อที่เป็นขุนนางใหญ่ จึงยิ่งเป็นที่จับจ้อง เลียนเอ๋อ คนของพระสนมมารอรับเจ้าแล้ว เจ้าไปเถิด ท่านพ่อของนางกล่าวเมื่อเข้าสู่เขตพระราชฐานชั้นนอกแล้วพ่อของนางเป็นเสนาบดีย่อมต้องไปปรึกษาราชกิจกับฮ่องเต้ส่วนนางก็อยากไปเข้าเฝ้าพระสนมเจ้าค่ะเช่นนั้นลูกขอตัวก่อน เสนาบดีเจ้ามองตามบุตรสาวด้วยความห่วงใยมิใช่ว่านางไม่เคยเข้าวังเพียงแต่ว่าเขารู้สึกแปลกประหลาดกับลูกสาวในช่วงนี้นักดูนางจะเบื่อเบื่อและมีท่าทีห่างเหินเล็กน้อยทว่ารอยยิ้มของนางก็เป็นเช่นเดิมเขาจึงไม่ได้เอ่ยปากถามสิ่งใดเมื่อถามฮูหยินก็ได้เรียนรู้ว่าเรื่องราวที่บุตรสาวไม่ค่อยชอบเรียนดังเช่นเมื่อก่อนและเก็บตัวมากขึ้นแต่ฮูหยินของเขาก็กล่าวว่าคงเพราะใกล้จะโตเป็นสาวเต็มทีอีเหลียนจะเป็นตัวของตนเองมากขึ้นเขาจึงเลือกที่จะไม่ทำสิ่งใดเพียงเฝ้ามองและหวังว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนี้จะเป็นเรื่องที่ดีเพียงเท่านั้น อีเหลียนเดินติดตามนางกำลังของพระสนมเจ้ากุ้ยเฟยเข้าสู่เขตพระราชฐานชั้นกลางรถม้าสำหรับใช้ในวังถูกเตรียมเอาไว้ก่อนแล้วทำให้ง่ายกับการเดินทางยิ่งมีคนของพระสนมมารอรับยิ่งทำให้นางเข้าสู่เขตพระราชฐานชั้นในได้สะดวก ตำหนักหยกงามเป็นตำหนักที่อยู่ใกล้ที่ประทับของฮ่องเต้มากที่สุดหากไม่นับตำหนักหงฟ้าของฮองเฮาในความทรงจำของนางโอรสสวรรค์นั้นเรือนรางเต็มทีพอเจอตั้งแต่เด็กเพียงครั้งเดียวนอกจากนั้นนางก็มาเพียงเพื่อเข้าเฝ้าพระสนมกุ้ยเฟยเท่านั้น ผิดกับสตรีสง่างามตรงหน้านางที่จำได้แม่นยำยิ่งกว่าภาพถ่ายคุณภาพสูง ถวายพระพรพระสนมกุ้ยเฟยเพคะ นางยังรับรู้ขนบธรรมเนียมได้ดีมือประสานข้างขวายอบกายอ่อนช้อยที่สุดโดยจำได้ดีเช่นกันว่าหากนางทำตัวไม่งดงามนางคงได้ทำอีกสักร้อยรอบดังเช่นยามที่ยังเด็ก ลุกขึ้นเลียนเออมานี่มามาหาอาเร็ว รับสั่งเป็นกันเองทำให้นางคลายความเกรงและความตื่นเต้นประหนึ่งดวงใจจะหลุดออกมาให้ได้อันที่จริงนางเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ออกจากบ้านไม่ได้สนใจรอบข้างหรือว่าตื่นเต้นกับความซีวิไลของวังหลวงนัก ที่นางนั่งนิ่งก็เพียงเพื่อสะกดความตื่นเต้นของตนเองก็เท่านั้น นางเดินไปจับมือที่สวมปลอกเล็บทองคำประดับเพชรดูน่าหวาดหวั่นอย่างไม่อาจเลี่ยงและนั่งลงข้างกายละหงที่อยู่ในชุดหรูหราอลังการงดงามสมวัยและตำแหน่งไม่น้อย อาคิดถึงยิ่งนักเจ้าไม่ได้มาหาอานานแล้วนะเหลียนเอ๋อ นางขยับยิ้มบางแล้วเอ่ย ดังเช่นที่เจ้าของร่างเดิมเอ่ยเหมือนทุกครั้ง ข้าก็คิดถึงอาหญิงเจ้าค่ะรอยยิ้มงดงามปรากฏบนพระพักตร์ของผู้สูงวัยกว่าแต่นั้นก็ทำให้นางมองตาค้างได้ ท่านอาหญิงของอี้เหลียนนับเป็นสตรีที่งดงามไม่ต่างจากหลานสาวเลยจากความทรงจำฮองเต้โปรดปรานท่านอาผู้นี้มากตั้งแต่ถวายตัวเข้าวังเพราะแบบนั้นโอรสองค์โตจึงเกิดจากอาของนางแทนที่จะเป็นฮองเฮา ความงามไม่ว่าจะชาติภพใดล้วนดึงดูดบุรุษได้เสมอ เป็นอันใดไปเหลียนเอ๋อหรือว่าเจ้าไม่ชอบขนมที่อาเตรียมไว้ให้ นางกระพริบตาเรียกสติ จะไม่ชอบได้อย่างไรกันเพคะ ขนมในวังอร่อยทุกอย่างอยู่แล้ว เพียงแต่ความงดงามของอาหญิงเจิดจ้ายิ่งนัก การเอาใจอาตัวเองที่มีอำนาจย่อมไม่เสียหาย คำพูดของนางทำให้นางได้รับรอยยิ้มที่กว้างขึ้น ดูเจ้าสิ ช่างเอาใจ เพราะแบบนี้อย่างไรเล่า อาจึงอยากมีธิดาบ้าง ใบหน้างองำคลายแง่งอนไม่ทำให้ผู้กระทำดูแย่แม้แต่น้อย เพราะนางรู้ดีว่าคงเกิดจากการน้อยใจลูกชายที่เป็นโอรสองค์โตของฮ่องเต้ ซึ่งไม่ได้มาเยี่ยมเยียนบ่อยนัก ท่านพี่องค์ชายคงงานยุ่งมากเจ้าค่ะ นางกัดขนมเอ่ยบอก ที่นางเรียกฐานะซ้ำซ้อนเช่นนี้เพราะนางจำได้ว่าเจ้าของร่างเดิมเรียกเช่นนี้ตั้งแต่เด็กสามผู้ถูกกล่าวจึงยิ้มหน้าบานรับด้วยความขบขัน อีเหลียนจึงติดเรียกเช่นนี้มาจนโต แต่หากท่านอาอยากมีธิดา เหตุใดไม่ทูลขอฮ่องเต้เล่าเพคะ นางแกล้งกระเซ้า ดูเจ้าพูดเข้าสิเด็กคนนี้ ถึงจะทำตาดุใส่นาง แต่รอยยิ้มบนใบหน้าบ่งบอกชัดเจนว่ากำลังเขินอายไม่น้อย อาแก่แล้วยังจะให้มีลูกยามนี้คงไม่ไหวกระมัง นางมองคนแก่ที่ว่าด้วยความรู้สึกไม่เห็นด้วย อายุราวๆสามสิบหกถึงสามสิบเจ็ดปี ก็ไม่เรียกว่าแก่ได้ แต่นางก็ไม่เอ่ยปากคาดคั้น โดยรู้ดีว่าการแพทย์ที่นี่แตกต่างจากที่ที่นางจากมาไม่น้อย แต่ถึงแบบนั้นนางกลับเห็นว่าอาของตนเองปิดปากหาวบ่อยครั้ง ซ้ำรอยแดงที่โผล่พ้นเนื้อผ้าดีบนลำคอละหงอีกด้วย อีหลินขยับยิ้ม ท่านอานอนพักสักหน่อยจะดีหรือไม่เจ้าคะ อีเหลียนจะเล่นพิณถวาย ดีเหมือนกัน จะได้ดูความคืบหน้าของเจ้าด้วย เมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้พระสนมกุ้ยเฟยพลันสายตาคมดุฉายแววเข้มงวดทันที แต่นางก็ยังยิ้มอ่อน ขยับไปจับมือบาง หากเหลียนเอ๋อเล่นพิณได้ดี ท่านอาโปรดประทานอนุญาต ให้ข้าไปหอตำราได้หรือไม่เจ้าคะ
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ